มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านของนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง อย่างอามชุติมา ซึ่งเธอก็ถือว่าเป็นนักร้องหญิงอีกคนหนึ่งที่มีงานเยอะมากๆ จนทำให้ชีวิตดีขึ้น ซื้อบ้านหรูหลังใหญ่ให้กับตัวเองได้ บ้านสวยหลังนี้ของเธอ ราคารวมแล้วก็ประมาณ 13 ล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งก็เคยเปิดให้รายการตีท้ายครัวไปเยี่ยมชมมาแล้วอีกด้วย เป็นบ้านที่ซื้อจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองทั้งหมด ดีไซน์สวยทันสมัย รอบๆบ้านมีสนามหญ้าและพื้นที่ให้ได้จัดมุมนั่งเล่น ถือว่าเป็นบ้านหลังแรกในชีวิตของเธอก็ว่าได้ เธออาศัยอยู่ที่นี่กับพี่ชายที่เป็นผู้จัดการส่วนตัว และในบางครั้งคุณแม่ก็จะมาเยี่ยมด้วย สำหรับภายในบ้านนั้นตกแต่งหรูหรา มีผนังหินอ่อน เฟอร์นิเจอร์โซฟา ผ้าม่าน เน้นโทนสีทอง มีพระพุทธรูปและของมงคลอีกมากมาย ที่ญาติผู้ใหญ่นำมาให้ และใกล้ๆกับห้องนั่งเล่น เป็นโต๊ะรับประทานอาหารสีขาว ส่วนห้องนี้เป็นห้องตุ๊กตาเป็ดที่เธอชื่นชอบมากๆ เหล่าแฟนคลับก็เลยซื้อมาให้ ซึ่งเธอก็เปิดแอร์ให้มันอยู่ด้วย เยอะแยะมากมายจริงๆเลยค่ะ สำหรับชั้นบนนั้นเป็นห้องนอน มีจอทีวีขนาดยักษ์ใหญ่ ตกแต่งด้วยตุ๊กตาที่เธอชอบ มุมนี้เป็นมุมแต่งตัวนั่นเอง ทั้งยังมีกระเป๋าของแบรนด์เนมอีกมากมาย ถือว่าเป็นบ้านนักร้องวัยรุ่นที่ดูหรูหรามากๆอีกหลังหนึ่งก็ว่าได้ค่ะ ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ